การใช้ทางพิพาทโดยเจ้าของที่ดินทางพิพาทยินยอมให้ใช้ทางเดินหรือใช้ทางพิพาทโดยถือวิสาสะใช้ทางเดิน เนื่องจากความคุ้นเคยสนิทสนมกันถือว่าเป็นกันเอง แม้จะใช้นานเกินกว่า สิบ ปี ทางพิพาทก็ไม่ตกเป็นภาระจำยอมตามกฎหมาย ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า การได้สิทธิในทางเดิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ต้องเป็นการใช้สิทธิ นำเอากรรมมาสู่ภาระทรัพย์ โดยได้ทำมาโดยปรปักษ์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง การที่โจทก์ได้ถือวิสาสะใช้ทางพิพาทเดินผ่าน ที่ดินของจำเลย เป็นการแสดงว่ากระทำโดยฉันท์มิตร ไม่เป็นการใช้สิทธิโดยปรปักษ์ แม้โจทก์จะใช้ทางพิพาทเดินผ่าน ที่ดินของจำเลยมากกว่า สิบ ปีแล้ว ทางพิพาทก็ไม่ตกเป็นภาระจำยอม พิพากษากลับ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ให้ยกฟ้องโจทก์ ศาลชั้นต้นฟังว่า โจทก์ได้ถือวิสาสะใช้ทางพิพาทเดินผ่านที่ดินของจำเลยมาราว สี่สิบ ปี ไม่ใช่โดยการขออาศัยจากจำเลย ทางพิพาทจึงตกเป็นภาระจำยอม พิพากษาห้ามไม่ให้จำเลยขัดขวางโจทก์ในการใช้ทางพิพาท ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองร้อยสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหนึ่ง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ